สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนโอ้ยแดดแรงมาก วันนี้นะคะการอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะศาลายาค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสมานั่งทำงานที่ Starbucks ตรงข้างๆหอประชุมสิทธาธานะคะ หอประชุมใหม่ แล้วก็เลยได้มีโอกาสที่จะตัดต่อวิดีโอนะคะ ที่ตั้งใจที่จะทำมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็คือเดือนครึ่ง ก็คือเป็นวิดีโอ 30 day challenge ในการออกกำลังกาย เย้ ออกกำลังกายทุกวันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำได้จริงๆด้วย ก็เลยวันนี้เนี่ยพอมีโอกาสที่จะว่างๆมา ก็เลยอยากที่จะมาอัดว่า เฮ้ย แรงบันดาลใจที่เราจะทำ challenge นี้คืออะไรนะคะ ก็เลยอยากที่จะเล่าให้มันละเอียดละเอียดหน่อยผ่านวิดีโอนี้นะคะในช่วงต้น แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอที่การเก็บฟุตเทจมาทั้ง 30 วันนะคะค่ะ อย่างแรกที่อยากจะเล่านะคะ ก็คือว่ามุมมองของการออกกำลังกายของเราเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปทำให้พอ mindset เราเปลี่ยนนะคะ พฤติกรรมเราก็จะเปลี่ยนด้วย over time นะ อย่างแรกเลยเนี่ย เรามองว่าการออกกำลังกายเมื่อก่อนเป็นแค่ physical health เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราที่ไม่ได้อ้วนมากแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาด้านสุขภาพที่รุนแรงเนี่ย ก็เลยมองว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะออกกำลังกาย แต่ตอนนี้หลังจากที่เราได้ฟังพอดแคสต์ต่างๆ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่า เฮ้ย จริงๆอ่ะ การออกกำลังกายมันคือ mental health หลักใหญ่ใจความมันคือ mental health เลยจริงๆ เพราะว่าเมื่อเราได้ออกกำลังกายแล้ว เราจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มันเป็นการต่อสู้กับจิตใจของตัวเอง ถูกต้องไหมคะ หลังจากที่เราได้ออกกำลังกายทุกวันเนี่ย performance ในมุมมองต่างๆของเรามันก็จะดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเปลี่ยนมุมมองแล้วอะ เฮ้ย เราต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเองให้มันดีขึ้นจริงๆ เราอยากที่จะใช้เวลาในแต่ละวันนะมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็อีกเหตุผลที่2ก็คือเมื่อผ่านอายุ 15 มาแล้วอะค่ะ เราจะเจอปัญหาสุขภาพบ้าง เพราะว่ามีการทำงานออฟฟิศเนี่ยมาประมาณ 4-5 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาออฟฟิศซินโดรมก็คือจะถามหาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่แบบเรามองหา เพราะฉะนั้นรอบเนี้ยเราก็เลยสามารถที่จะจูงใจตัวเองทำให้ 30 day challenge มันสำเร็จไปได้นะคะ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็คือมุมมองเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม แต่อีกอันนึงที่เปลี่ยนไปด้วยเนี่ยก็คือเรารู้พฤติกรรมของเรามากขึ้น เวลาที่เราอยากที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองอะค่ะ ให้มองตัวเองก่อนว่าเราจะทำแบบไหนให้มันประสบความสำเร็จ อันนี้มันก็คือการเรียนรู้ว่าเราจะเปลี่ยน habit ของตัวเองยังไง คือปกติแล้วคนเราเนี่ยถ้าจะมีข้ออ้างในการที่จะไม่ออกกำลังกาย เราก็จะประมาณว่า เฮ้ยพรุ่งนี้ค่อยออก วันนี้นอนก่อน นอนเก็บแรงก่อน แต่ว่าถ้าเรารู้ใจตัวเองจริงๆอะค่ะ เราก็จะรู้ว่าเราไม่มีทางออก พรุ่งนี้ วันนี้ไม่ออก พรุ่งนี้ก็ไม่ออก เพราะฉะนั้นเนี่ย ออกวันนี้ไปเลยดีกว่า ออกตามกำหนดดีกว่า อย่าไปคิด เราแค่กำหนดไปเลยว่าวันนี้ของเวลานี้ของวันนี้เราจะออกวันไหนบ้างใน1สัปดาห์ แล้วก็ keep plan นั้นให้มันดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยคือ goal ที่เราต้องทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเหนื่อยไม่ว่าจะอะไรเนี่ย ก็ให้ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องแบบคิดหาข้ออ้างให้ตัวเอง ในแต่ละวัน แล้วก็อย่างที่สองเนี่ย เวลาเราสร้างพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องสร้างจากพฤติกรรมที่มันมีมาอยู่เดิมค่ะ แล้วก็เลือกพฤติกรรมที่มันน่าจะส่งเสริมเราได้มากที่สุดอย่างเช่นพฤติกรรมที่มีมาอยู่เดิม เช่น เราอาจจะเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้ว แต่ตื่นเช้าของเราอะเราก็จะไม่ได้ตื่นเช้าเพื่อจะไปทำอะไร เราอาจจะตื่นเช้าเพื่อที่จะ นอนกลิ้งไปกลิ้งมาบนเตียงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนตื่นเช้าแล้ว เราก็สร้างพฤติกรรมต่อจากนั้นก็คือ โอเค เราจะลุกไปออกกำลังกาย ก็ลุกไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรนะคะ ให้ทำตามแผนนั้น แล้วก็ หลังจากที่เราลุกเพื่อจะออกไปออกกำลังกายได้เลยอะ แล้วคิดว่า เฮ้ย มันมี habit อะไรที่เราอะอยากที่จะทำ แล้วก็สมมติว่าเราอยากกินข้าวเช้า เราไม่เคยกินข้าวเช้าเลย แล้วก็แค่ โอเค ตื่นเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกายเสร็จ ก็สร้างพฤติกรรมทานข้าวเช้าเพิ่มเติมนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ของการสร้างพฤติกรรมจาก 1 2 3 มันก็จะเป็นเชนของพฤติกรรมที่มันดี แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้สิ่งที่มันตอบโจทย์กับชีวิต หรือว่าความที่เรา ให้คุณค่ากับมันมากที่สุดนะคะ โอเค งั้นขอสรุปนิดนึงนะ อันแรกเนี่ยก็คือ mindset ที่มันเปลี่ยนแปลงไปกับการออกกำลังกาย อันที่สองเนี่ยการรู้พฤติกรรมตัวเอง การรู้ใจตัวเอง แล้วก็การที่จะสร้าง plan ที่มันจะสร้าง habit ที่มันดีได้นะคะ อย่างสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือพยายามสร้างเครือข่ายของการออกกำลังกายของเรา อันเนี้ยคือเป็นข้อที่เรารู้สึกว่าทำเราได้ผลนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราทำไปในระดับหนึ่งเนี่ย เราไปฟิตเนสอะ เราก็จะเจอแต่คนหน้าเดิมๆนะ ที่แบบมาออกเวลาออกกำลังกายตามเวลาเดิมเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้จักเพื่อนที่เฮ้ยมา hang out ด้วยกัน มา hang out ตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถัดไปเนี่ยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ หลังจากนั้นเราก็แค่ สร้างเครือข่ายเนี่ยไปเรื่อยๆ แล้วก็คนที่ใกล้ตัวเราอยู่แล้วอะ เราก็พยายาม convince ให้เขาออกกำลังกายไปพร้อมกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการมีกิจกรรมร่วมกันแต่เป็นการออกกำลังกาย อันนี้ก็คือเป็น สิ่งที่มันดีมากๆ แล้วก็ทำให้ 30 day challenge เนี่ยมันสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ เย้
นี่คือภาพวันแรกนะคะที่ไปออกกำลังกาย วันแรกเนี่ยเป็นความตั้งใจอย่างแรงกล้าถึงแม้สภาพร่างกายเนี่ยจะไม่สามารถที่จะทนกับการวิ่งอย่างหนักหน่วงได้ แต่เรามีความตั้งใจ แล้วก็วิ่งให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ แต่ว่าที่มันยากก็คือช่วงกลางๆสัปดาห์ค่ะที่ เราได้ไปทำงานแล้วกลับดึกแล้วต้องตื่นเช้าหลายๆวันติดต่อกันเนี่ย สภาพร่างกายมันก็ร่ำร้องว่าอยากจะนอนต่อเถอะนอนต่อเถอะก็กลายเป็น challenge ในแต่ละวันนะคะที่เฮ้ยเราจะทำยังไงให้ตัวเองตื่นได้ด้วยแรงจูงใจต่างๆไม่ว่าจะเป็นเฮ้ย ฉันต้องถ่ายคลิปวิดีโอที่ไปออกกำลังกายเพื่อจะทำ challenge นี้นะ รวมถึงฉันมีอาหารเช้าที่ต้องไปกินหรือฉันไม่ได้เอาคอมกลับบ้าน ต้องไป work from office อยู่ดีนะ ก็ไปตอนนี้เลยดีไหม ดีกว่าไปสายแล้วรถติดนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นการต่อสู้กับจิตใจตัวเองที่ <sighs> เราผ่านมันมาได้นะคะ แล้วก็ ในช่วงสัปดาห์ที่2ที่ทำ challenge เนี่ย ก็ได้มีการไปท่องเที่ยวกับเพื่อนด้วย ซึ่งความตั้งใจของเราก็คือยังไงเราก็ต้องออกกำลังกายให้ได้ ก็ โชคดีที่โรงแรมที่ไปพักเนี่ยมีฟิตเนสนะคะ ก็ได้ไปออกกำลังกายตาม schedule ปกตินะคะ แล้วก็ในวันที่2ก็มีกิจกรรมดำน้ำประมาณชั่วโมงหนึ่ง ซึ่งก็ ถือเป็นงานออกกำลังกายเนาะ ว่ายน้ำ แล้วก็มีการพายเรือคายักใส paddle board นะคะ ซึ่งไม่เคยเล่นมาก่อน คือ ก็เล่นแบบงูๆปลาๆ เพราะไม่มีใครสอน แต่ก็รู้สึกว่าได้ออกแรงเหมือนกันนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยมันจะตัดระหว่างฟิตเนสกับสวนสาธารณะนะคะ ในวันที่ไม่ได้ไปทำงาน วันที่เป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็จะไปสวนสาธารณะใกล้บ้าน ก็คือสวนพุทธมณฑลนะคะ ซึ่งบรรยากาศการวิ่งรอบสวนสาธารณะเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ชอบที่สุดเลย เพราะว่าก็จะได้เห็น คนหลายๆรูปแบบนะคะ เข้ามาออกกำลังกาย เหมือนแบบได้เจอเพื่อนที่ไม่รู้จัก แต่ว่าก็มีความแบบ รู้สึกว่าบรรยากาศดีนะคะ ได้เห็นความสนุกสนานของคนอื่นอย่างเงี้ย แล้วก็แฮปปี้ แล้วก็ได้มองไปที่ท้องฟ้า ต้นไม้สีเขียวๆ แล้วก็น้ำนะคะ แฮปปี้มาก หลังจากที่ออกกำลังกายไปสักพักเนี่ย อย่างที่บอกว่าวันแรกๆเนี่ยร่างกายไม่พร้อม แต่ว่าเห็นผลมากว่าแบบหลังจากที่ออกกำลังกายไปเรื่อยๆ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์เนี่ย ในสัปดาห์ที่ 3 เนี่ย เราจะออกกำลังกายได้นานขึ้น แล้วก็ได้ทำได้ตามเป้าด้วย เพราะว่าตั้งใจว่าวันวันหนึ่งเนี่ยจะวิ่งประมาณ 5 กิโล แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ซึ่งหลังจากสัปดาห์ที่ 3 เนี่ยก็ทำได้แล้วตามเป้า แฮปปี้มาก ก็เลยมีการเพิ่มกิจกรรมอื่นๆ เพื่อที่จะให้มันไม่ใช่เป็นการ cardio หรือวิ่งที่มันเป็น High Impact มากเกินไปจนส่งผลเสียต่อร่างกายนะคะ ก็เลยเพิ่มอย่างเช่น การทำโยคะนะคะ แล้วก็หรืออาจจะ Weight Training บ้างในบางครั้ง อย่างโยคะเนี่ยก็มีความยากเหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่stretching ไม่ค่อยได้ ทำให้ในวันแรกเนี่ยขนาดคลิป beginner นะ ก็ทำได้ประมาณ 5 นาที 10 นาที แต่ก็ วันถัดๆไปเนี่ยก็พยายามฝืนตัวเองเพิ่มวันละท่าวันละท่าวันละท่า จนคลิปที่เป็นแบบ 20 นาทีที่เป็นของ beginner อะค่ะ ก็คือสำเร็จเรียบร้อยทำได้ แฮปปี้ ก็แสดงว่าเราพร้อมที่จะไป challenge โยคะตัวใหม่ๆแล้ว ซึ่ง พร้อมมาก รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าโยคะเนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องสมาธิเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศ เพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมนะคะ เย้ อ๋อ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็สลับกับการวิ่งไปอย่างวันเสาร์เนี่ย ก็จะมีโอกาสได้ไปว่ายน้ำนะคะ ก็เป็นสระว่ายน้ำในคอนโด ก็คือก่อนหน้านี้การว่ายน้ำไม่เป็นเลย แล้วก็เป็นคนกลัวน้ำด้วยซ้ำ เพราะเคยจมน้ำมาก่อน ตอนที่ไปเข้าค่ายลูกเสือนะคะ ทำให้แบบรู้สึกเข็ดขยาดกับการว่ายน้ำมาตั้งแต่นั้น แต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มวิ่งได้ ปอดเราดีขึ้น แล้วก็มีความมั่นใจที่จะอยู่ในน้ำมากขึ้น แล้วก็ได้ฝึกที่ทำให้แบบลอยตัว แล้วก็ว่ายไปว่ายมาได้แบบลอยตัวแบบหงาย ขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็รู้สึกว่า อันนี้ก็คือเป็นการพัฒนาก้าวหนึ่งแหละ ต่อไปเนี่ยกำลังฝึกท่ากบอยู่ค่ะ ก็คาดหวังว่าในอนาคตก็น่าจะว่ายน้ำได้ แล้วก็เอา ตัวรอดถ้าเกิดจมน้ำได้ในที่สุดนะคะ แล้วก็อาจจะ ไปเล่นกิจกรรมทางน้ำอื่นๆ ที่ตอนนี้เขาฮิตกันเนาะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เย้ อันนี้ก็คือ ในทุกๆครั้งที่ไปว่ายน้ำก็คือจะแบบฟ้าครึ้มน้ำเย็นมาก แต่ก็ทนได้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ว่ายน้ำแล้วเนี่ยร่างกายก็ปรับสภาพ เหมือนกับทุกๆสิ่งที่เราทำอะ ถ้าเราตั้งใจจะทำ คิดว่ามันดีอะ แล้วก็จะปรับสภาพกับสิ่งนั้นๆได้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นตัวโยคะที่ทำอยู่ จะเห็นได้ว่า คือก็ยังยืดได้ไม่สุดนะ ซึ่งอันเนี้ยการว่าต้องฝึกสักประมาณ เดือน 2 เดือนน่ะ มันน่าจะเห็นผล ในคลิปเดิมๆนะ เพราะว่าร่างกาย <laughs> คือ ถ้าเราต้องการให้มันยืดได้จริงๆเนี่ย เราต้องทำฝืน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 มันไปเรื่อยๆ คนที่เป็น instructor นะคะ ที่การดูอยู่เนี่ย เขาเป็นช่อง YouTube ชื่อว่า Boho Beautiful Yoga ซึ่งแนะนำมากนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมมาถึงจุดจบนะคะ แต่ว่าไม่ใช่จุดจบของ journey การออกกำลังกายแน่นอน เพราะว่ารู้สึกติดใจมากๆถึงผลลัพธ์ นี่แค่45 วันก็รู้สึกดีขนาดนี้ละ ก็คิดว่าจะออกกำลังกายต่อไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดว่ารู้สึกมันมีแง่มุมไหนที่มันน่าจะมีประโยชน์มาแชร์กับ community นี้ได้เนี่ย ก็จะเอามาพูดให้ฟังนะคะ ฝากติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ